สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของน้องคอปเตอร์สู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ เว้าแล้วเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ดราม่าอีกแล้ว หลังจากน้องคอปเตอร์ทำแบบนี้ ศิลปินในค่ายทนไม่ไหว เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดทีนี้ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ ก็คือแบบนี้เนาะครับพี่น้อง ล่าสุดนะครับ ก็มีทางน้องเจนนี่นะครับ ที่เพิ่นได้มีประเด็นกันกับทางน้องคอปเตอร์อีกนะครับ ซึ่งน้องเจนนี่ก็ได้เว้านะครับกับทางพี่หนุ่มนะครับ ซึ่งในจังหวะนั้นก็เป็นทางน้องแสตมป์ก็ไลฟ์สดอยู่ มันก็เลยมีเฮ็ดให้มีเสียงหลุดออกมานะครับ ซึ่งทางเจนนี่กับน้องเจนนี่กับทางพี่หนุ่มก็ฮู้อยู่ครับว่าน้องแสตมป์ไลฟ์สด ซึ่งน้องเจนนี่ลาวได้เว้าแบบนี้นะครับกับทางพี่หนุ่ม ลาวเว้าว่า ลูกชายเจ้าประมาณนี้เนาะครับ ก็หมายถึงน้องคอปเตอร์นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าข้อยบ่ไหวแล้วเด้อ ว่าซั่นว่า ประมาณนี้ครับ ว่าเป่าแคนแหมสี่รอบแล้วค่อยขึ้นไปบอกนะครับ ซึ่งน้องเจนนี่ก็บ่นประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิมีคนข้างๆบอกว่าระวังรถทัวร์มาลงเด้อ ซี้นะครับ น้องเจนนี่บอกมาโลด ข้อยบ่สนแล้ว ว่าซั่นนะครับ ประมาณว่าอึดอัดแฮงเนาะครับ ข้อยมีรถปอเต็กตึ๊งคือกัน ว่าซั่นครับพี่น้อง ก็คือว่าทางน้องเจนนี่น่าสิแบบโมโหแฮงนั่นแหละครับพี่น้อง ก็คืออึดอัด ก็เลยขอระบายขอเว้านะครับ เหตุการณ์ก็สิประมาณว่าอยู่ในค่ายนั่นแหละครับ เพราะว่าน้องคอปเตอร์ก็คือเข้าค่ายแม่นบ่ครับ ที่ว่าไปแสดง EP ปิดนะครับ น่าสิมีการเป่าแคนครับพี่น้องนะครับ ซึ่งน้องเจนนี่นี่น่าสิไปบอกนะครับ ไปบอกแล้วน่าสิบ่หยุด เพราะว่าน้องเจนนี่บอกว่าสี่รอบแล้วไปบอก ประมาณนี้เนาะครับ ก็คือมันก็เลยมีประเด็นกันนะครับพี่น้อง บัดที่นี่ก็มีดราม่าตามมานั่นแหละครับพี่น้อง ส่วนมากอะเห็นอกเห็นใจทางน้องเจนนี่นะครับ ผม คือสิเมื่อยคัก คือสิอึดอัดคัก จนได้ระเบิด จนได้เว้าออกมาประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสู่กันฟังได้เด้อครับผมนะครับ เรียกได้ว่าดราม่าไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนาะครับพี่น้อง สำหรับน้องคอปเตอร์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายเนาะครับผมนะครับ เจอกันใน EP ต่อๆไปเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ